ใครก็ตามนะมีเงินทองทรัพย์สินตั้งมากตั้งมาย นะ แต่ไม่รู้จักแบ่งปันคนอื่น ด้วย ความจริงใจ ไม่มีน้ำใจที่จะแบ่งปันคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นอย่างจริงใจคนคนนั้นนะเป็นเศรษฐกิจที่เลวที่สุดในโลก พวกรวยที่สุดแล้วไม่มีน้ำใจแบ่งปันใครเนี่ย เหลือกินเหลือใช้ชีวิตนี่นะ กินใช้ไม่หมดหรอกเงินทองอ่ะแต่ไม่มีน้ำใจแบ่งปันใครนั่นคือเศรษฐกิจที่เลวที่สุดในโลก เพราะอะไรตัวเองก็กินใช้ไม่หมดแล้วคุณหอบเอาไว้ทำอะไร ไม่รู้จักว่าตัวเองโอ้โห ใจดำอำมหิต โหดร้าย ต่อคนอื่น กอบโกยเอาไว้กับตัวเองเยอะแยะมากมายกินใช้ก็ไม่หมดแล้วไม่ยอมแบ่งใครคุณว่าเศรษฐกิจมันดีเพราะไอ้พวกนี้เหรอ เศรษฐกิจมันจะเลวเพราะพวกนี้แหละ แล้วยิ่งมีปัญญามีความสามารถมีไม่ใช่ปัญญาหรอกมันฉลาดเชโก มีเชโกมีความฉลาดชั่ว เอารัดเอาเปรียบคนอื่นได้มากเข้าไปอีกกอบโกยเข้าไปสู่ตนเองได้มากเข้าไปอีก ก็ยิ่งทำให้คนในโลกเดือดร้อนมากเข้าไปอีกไอ้ความเดือดร้อนที่มีอยู่ในโลกนี่เหรอเรียกว่าเศรษฐกิจที่ดี ใช่เหรอ ใช่เหรอ การทำให้คนในโลกเดือดร้อนนี่เหรอคือเศรษฐกิจที่ดี อันนั้นมันเศรษฐกิจที่เลว ใครก็ตามใช้ทรัพย์สินเงินทองใช้ความสามารถ ของตัวเองที่มี กอบโกยเงินทองทรัพย์สินผลประโยชน์เข้าสู่ส่วนตัวเองมากมายจนกินใช้ไม่หมดทำให้คนในโลกเดือดร้อนคนเหล่านั้นคือ คนที่สร้างเศรษฐกิจที่เลวให้กับโลก พวกนี้เลวร้ายที่สุด นี่คือเศรษฐกิจเลว นี่คือเศรษฐกิจเลว ทำไมเลวอ่ะก็ทำให้คนในโลกเดือดร้อน คุณว่าทำให้คนในโลกเดือดร้อนนี่คุณว่ามันดีเหรอ ไม่ดี อันนี้คือเศรษฐกิจที่เลวที่สุดในโลกไม่มีอะไรเลวกว่านี้อีกแล้วในโลก กอบโกยมาใส่ตัวเองมีองค์ประกอบมีต้นทุนเยอะมีเงินเยอะมีทรัพย์สมบัติเยอะมีพรรคพวกเยอะมีความฉลาดเยอะ ด้วยองค์ประกอบอะไรก็แล้วแต่มีอำนาจเยอะแล้วกอบโกยเข้ามาใส่ตัวเองมากๆๆๆกินใช้ก็ไม่หมดแล้วไม่รู้จักมีน้ำใจแบ่งปันใคร พวกนี้เป็น พวกสร้างเศรษฐกิจเลวในโลก เลวที่สุดในโลก พวกนี้เป็นเศรษฐกิจที่เลวที่สุดในโลกไม่มีใครเลวกว่านี้อีกแล้ว และจะสร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในโลกมากขึ้นมากขึ้นทุกวันทุกวันและทุกวัน พวกนี้เลวทุกวัน พวกนี้แหละสร้างปัญหาในโลก พวกที่มีทรัพย์สมบัติมากๆมากๆแล้วไม่รู้จักแบ่งใคร พวกที่สร้างปัญหาในโลก หรือเขาจะแบ่งบ้างก็มีชั้นเชิงแบ่งเพื่อให้ตัวเองได้มามากกว่าเดิม นะมีเล่ห์ แบ่งไปเพื่อที่ให้ตัวเองได้มามากกว่าเดิมเพื่อให้คนอื่นขาดแคลนกว่าเดิมคุณจะแบ่งไปทำไมวะ คุณแบ่งไปเพื่อให้คนอื่นลำบากกว่าเดิม เพื่อให้ตัวเองนั้นได้อำนาจได้ผลประโยชน์แง่นั้นเชิงนี้แล้วก็ได้เปรียบคนอื่นมากกว่าเดิม ดูดมาใส่ตัวเองมากกว่าเดิมอีกคุณก็เลวกว่าเดิมอีกเท่านั้นเอง คุณก็ทำลายเศรษฐกิจในโลกทำลายผู้คนในโลกให้เขาเดือดร้อน คุณสร้างความเดือดร้อนให้เขา สร้างความลำบากให้เขาคุณทำลายเขา นี่คือเศรษฐกิจแห่งการทำลาย เลวที่สุดแหละเดือดร้อนที่สุด อำมหิตโหดร้ายที่สุด เศรษฐกิจแบบนี้ไม่มีทางแก้ปัญหาในโลกได้ แล้วคนส่วนใหญ่ก็มุ่งที่จะทำอย่างนี้กัน จะบอกให้มันถึงได้เดือดร้อนกันทั้งโลกไง คนส่วนใหญ่ในโลกก็ถูกสอนแบบนี้และให้ทำกันแบบนี้ โลกจึงเดือดร้อนด้วยความเข้าใจที่ผิดแบบนี้ โลกเดือดร้อนด้วยเศรษฐกิจเลวอันนี้แหละเศรษฐกิจเลวอันนี้แหละเศรษฐกิจตกต่ำ ต่ำไปสู่ความเลวทรามต่ำช้าต่ำช้าต่ำช้า เศรษฐกิจเลวทรามต่ำช้า เดือดร้อนกันทั้งโลก